แล้วยังไม่ได้กันนี่คือยังคือคือว่าช้าไหมหรือว่าเร็ว
ไอ้ไอ้นั่นไอ้อย่างนั้นเรียกว่าผู้ชายไม่ไม่ไม่เป็นงานแล้ว
เออเดือนหนึ่งก็ถือว่าหลอกได้นะเดือนหนึ่งเนี่ยมันแป๊บเดียวไง
ใช่ก็หลอกได้เหมือนกันก็พูดถึงมันก็บอกได้มันพี่ก็บอกไม่ถูกหรอกเพราะว่าคนเรามันหลายเล่ห์หลายเหลี่ยม
เออมันได้เหลี่ยมไงบางคนก็เก็บไว้สักสองสามเดือนเดือนหนึ่งก็มี
ให้ตายใจก่อนนะ
อืม
อย่างพี่พี่ทำบ่อยอย่างนั้น
ถูกไหมครับเบอร์สี่ <laughs> ถูกไหมครับ
เฮ้ยหนักจังแบบเออถ้าถ้าพวกพี่จะหลอกเอาใครสักคนหนึ่งพวกพี่ทำกันยังไงแบบ
ก็คุยปกติอ่ะ
เออขอแบบปกติ
พี่บอกก็คุยปกติ
แล้วแบบมีเล่ห์ลง
ไม่ไม่ไม่
ก็ไม่มีก็ step ที่เราจีบสาวแหละปกติทั่วไปเลย
บอกตรงๆเลย บอกตรงๆแค่นั้นแหละ
แต่แต่แต่ส่วนใหญ่ไม่หลอกหรอกเพราะว่าถ้ารักก็ถ้ารักมันก็คือรักมันจะไปหลอกกันทำไมแต่ถ้าจะเอาอย่างนั้นไปหาไอ้กะหรี่แถวไหนก็ได้มั้งใช่ไหมจะไปหาหลอกทำไมหลอกให้เสียใจทำไมมีซื้อกินเยอะแยะ
เออ เออ
ไม่บางทีเขาอาจจะหวังดีเด็กได้ซื้อ
โอ้ยไอ้ซื้อกินก็มีแต่เด็กทั้งนั้น
มันรวมไงมันเอาไปเยอะ
ไม่หลวมนะ
ที่หมดหมดไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้อย่าให้นับเลยฮะอย่าให้นับเลย
เอ้ยแถวนั้นไงแถวนั้นไงที่คุยกันเมื่อวานน่ะแถวนั้นไงแถวนั้นไง
โอ้ตาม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 ภาษาชายโสดก็เป็นเรื่องปกติ
ชายสี่มีเกี้ยวส่วนมากโดนผู้หญิงหลอก
ก็เหงาอะไรบ้างก็เออ
เพื่อนผู้หญิงชวนไปกินเหล้าเนี่ยเมาเสร็จมัน
ถึงก็โดนเราเราเราเป็นคนที่ไม่ค่อยใจกล้ากับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะโดนเขาลูกก่อนเราถึงจะกล้า
เออมีมีมีเรื่องหนึ่งมาพูดให้ฟังมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นมันเป็นกระเทยนี่แหละมันไปหลอกพวกน้องๆมากินเหล้ากินเหล้ากินเบียร์ไปพอเมาตกดึกนอนด้วยกันห้องใหญ่แล้วนอนด้วยกันสี่ห้าคน <laughs> เพื่อนเพื่อนกระเทยเออกระเทยคนนั้นน่ะมันไปมันไปแอบถอดกางเกงเขาไงเอาอยู่กลางห้องอะแต่ไม่มีใครรู้ไงมันมืด
พี่ก็เลยเห็นทุกอย่าง
เออ นอนบางคนก็นอนดูแต่เขาไม่พูดไงเขานอนดูพอทีหลังเขามาพูดก็เล่นกัน
ไม่ไหวไม่ไหว
โมโห
กินไอติมต่อหน้าเลยดูดไอติม <laughs> ดูดไอติมแท่งต่อหน้าเลย
หนูก็ดูได้ค่ะ
เอา
ว้าว
ไม่อันนี้มัน
ตายแล้วตายแล้ว
มันผู้ชายกับผู้ชายไง
มันจะมันจะไปยากอะไร
เออ ไอคนที่เมามันไม่รู้เรื่องไงไอคนที่เมาอะ มันนอนอย่างเดียวไงมันหลับอ่ะ มันน็อกเหล้า
มีใครเอาคูณหกไหมเอาไว้เผื่อ
พอมารู้ทีหลังไงมันรู้สึก เสียสุขภาพจิตไง
เสียสุขภาพ
เออเสียสุขภาพจริงมารู้ทีหลัง
แบบอุ้ยโดนข่มขืนอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่เสียนะถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นยอดชายอย่างพวกเราเราก็เราก็จะไม่รู้สึกอะไร
โอ้โห เพื่อนผู้ชายดูดให้ อะไรกัน
นี่มันคนนี่หว่า
ทำอะไรตรงนี้วะ
เลย บอด หนูรู้สึกไม่อยากไปเรียนกับเขา
เฮ้ย
แต่ก็อยากนะก็อยาก
โอ้ จบแล้ว
เก็บหมด
แต่จะ
หมดกัน
เก็บไว้เก็บไว้ก็ได้
นี่บอกแล้วถ้า
เก็บไว้บ้านก็ได้
ถ้าถ้าไม่อยากเสียใจบอกแล้วให้คบกับพี่ไม่เสียใจหรอกใช่พี่ดิ
จะเสียตังค์
จะเสียตังค์
พี่พี่จะไถเงินหนูไปไปเติมเกม
เสีย
พี่คิดว่าหนู
เสียฟรีด้วย
ไม่มีตังค์
บอกเลยว่าบอกเลยว่าไม่เสียใจเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
พี่ได้ตังค์พี่ก็จะไปซื้อ
ข้างล่างยิงกันลั่นเลย
คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
โอ้ย ยิงแบบดูแมวว่ามาโหลดเย่มา
นี่ในเมืองนี่มีคนยิงกันด้วย
ก็ไปยิงเขา
พี่มีอะไรยิงกับเขาเลยพี่อยากได้สไนแต่เลยเขาก็บอกก็หาไม่เจอ
เห็นไหม มาพูดเรื่องนี้ทำร้ายคนคนเหงาอีกแล้ว เหมือนพูดทำร้ายจิตใจ
ไม่
คนโสดคนเหงา
พี่ฟังนะหนูก็อยากเขาเว้ยหนูก็อยากแต่หนูกลัวไปแล้ว เราติดใจเขาเพื่อไปต่อไม่ได้
เออ
อืมไปทำท่าไหนพี่
จบแล้ว
ไปทำท่าไหนถึงติดใจขนาดนั้น
ท่าไหนเด็ดวะท่าไหนเด็ด
พูดจริง
ท่าหมาคือท่ายอดฮิตนะท่าหมา
ไม่เรา
มันมันมีคนอยู่ในเมืองระวังนะ
ถ้าเราไปไอ้นี่กับเขาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราติดใจเนี่ยอันนี้ ไป
ฮะ
แล้วทำไงต่อถ้าเราอยาก
นี่รถตรงนั้นอ๋อนี่ไงในบ้าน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  บ้านนี้บ้านนี้
อ๋อชาร์จแม่ง เฮ้ยยิงใครยิงเราอะ
ก็ต้องเข้าอะ
ไม่ยิงเราไม่ยิงเรา
ไม่ใช่ยิงเราอะ
เปิดเอาเปิดแล้ว เปิดแล้วก็เข้า
เจ็บเจ็บข้างบ้านเจ็บข้างบ้านเจ็บ ขวามือ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
ตรงตรงระดับมีรถจอดด้วย
ยิงไปเลยกลัวอะไร
อ๋อมันอยู่แค่ตรงนี้อีกนึกว่าอยู่ไหนโอ้ยเอ้ย
มันไม่ใช่
อยู่ป้อมป้อมยามหน้าบ้านน่ะ ว้าว
ขึ้นมาอีกเหี้ยขึ้นมาอีก
ไหนวะ
ขึ้นมา
เฮ้ย อีกแล้วคุยอีกแล้วเหรอ
อะไรเนี่ย
ไม่ไม่หลังไม่
เออ
ฮะ
เอ้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
บ้านยิงตรงนี้
ไม่ตัวตัวตัวซ้ายเพื่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ
ไหนวะ
โอ้โหไปแล้วกูลาโลกเลย
อุ้ย เอ้ยยิงจากไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยเห็นเห็นไหม
มันอยู่ตรงไหนเป็นงูเหรอ
พุ่มไม้หรือเปล่า
ไม่
หาตัวไม่เจอเลยตรงต้นไม้เนี่ย
เอาระเบิดขว้างไปดิ
อืม
ต้นไม้หรือเปล่า
กูต้องกินวาซาบิต่อแล้วปวดหัว
อ้าวหมดแล้วเหรอ หมดกันหรือ
ไม่หมดมันมันเอาอย่างหมด
อ๋อเอา
อยู่ตรงไหนวะ
หลังต้นไม้
อ๋อหน่อยเดี๋ยวผมก็ข้างหิน
เออ เราไปคุยกันต่อดีกว่าเราไม่เล่นแล้วเกม
รู้สึกถูกชะตาเอากลับมานี่สิ
ไปเขาเปิดกลับมาแอม อะไรไหนว่ามา
เอาใหม่สุดขาขาดขาใจ
พี่อย่าหาว่าหนูแบบเออลามกจุกเป็ดนะถ้าแบบ
มันเป็นเรื่องปกติทุกคนคุยกันได้
ที่เขาจะความรู้สึกถูกไหมแบบถ้าเราแบบไปครั้งแรกใช่ไหมเราติดใจเขาอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปซ้ำครั้งที่สองเนี่ยแล้วกลัวเขาแบบอันนี้ไง
ไปถึงก็กดเลยดิกลัวอะไร
ไม่มันไม่เหมือนกันมันไม่เอาถ้าเรากลัวเขาเขาก็ไม่เต็มใจทำให้เรามันก็ไม่เหมือนครั้งแรกที่เขาทำให้เราแบบตราตรึงไง
เออ
อืม โอ้ยไม่เอาอ่ะกลัวแบบไปแล้วผิด กลัวไปแล้วผิด
โอ้ ให้ตายเถอะพระเจ้า
ไปท้าย ไปท้ายปิดไฟแล้วนะ
โว้ยปิดไฟละเซต แม่นางทั้งห้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่นางทั้งห้าแน่นอนปิดไฟละ
ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาชักธงละ
อืม
เว็บไหนดี เว็บไหนดีเว็บไหนดี
ตั้งลำละ เอ่อเว็บเบอร์สี่เอ่อ เพื่อนครับเพื่อน เว็บไหนดีครับ
เว็บตูน
อะไรเพื่อน
เขาอยากได้เว็บอะเว็บไหนดี
พวกที่มี
แนะนำ
แฟน
เว็บอะไร
มี
เหรอ
อะไรนะ
พวกที่เข้า
เอาเอานี่ไป M M T Z ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ จัดไป
เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ
แจกกันเนี่ย
มันแจกกันง่ายขนาดนี้เลย
พี่ถามหน่อยว่า